นี่พี่บอกพยายามอะไรก็ไม่มีคนเล่นก็พี่ก็ขอซับข้างล่างเขาจะซับอ่ะทำไงอ่ะ อุ้ย แพนดี้อย่าทำเรานะแพนดี้เราล็อกนะแพนดี้ แพนดี้เราเราล็อกจริงๆนะเพื่อนเรามาแล้วด้วยอะไรก่อนแพนดี้งงเปล่า ก็มาดิแพนดี้
In a while, have I?
อุ้ย อุ้ยดึงปักปากเฮ้ยด้วยด้วยเฮ้ยแพนดี้เฮ้ยไม่เราไปไหนแล้วเราจะสู้แพนดี้ไม่ไหวอุ้ยดึงเลยค่ะ อุ้ยแพนดี้อุ้ยแพนดี้ก็แตกแน่เฮ้ยเฮ้ยเราสู้ได้เหมือนกันนะเว้ยเอาดิมาดิมาดิแพนดี้ก็มาดิไปรีเลือดเนาะแต่ก็เฮ้ย ตายนะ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 บอกก่อนนะ โดนปักนะหึงนะจ๊ะ หึงทาเกลือนะจ๊ะบอกก่อนอุ้ยเราก็โอเคเหมือนกันนะเราแอบ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อน เราจะต้องแบบดักนี้ปะสิบแปดวิอุ้ยแพนดี้มาแล้วอุ้ยเราจะสู้ได้ไหมอะ อุ้ย
แนวป้องกันศัตรูหาย
อุ้ยแพนดี้เอาติดกระเพงแพนดี้
ส่งออกไป
แพนดี้เอ้ยแพนดี้กลัวเราหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยทำท่าเหมือนจะกลัวเราอะเฮ้ย อุ้ยอุ้ยเพื่อนเข้าอะเอาปัดดิครับ อุ้ยเพื่อนอุตส่าห์เข้าให้เราต้องฆ่าแพนดี้ให้ได้หรือเปล่า เฮ้ยมาแล้วอย่าอย่ากดไลค์มันสิขอร้องสินี่คือชาเต้าจะเปิดให้เราอะ สตาร์สตาร์เข้าไปทำไมอะสตาร์อย่ามาพูดกับพิงเลยพิงแค่ดูแลเลนได้เฉยๆสตาร์อย่ามาพูดกับพิงนะป้า
The shadows.
อ๋อเปิดไม่ได้ค่ะมัน delay ค่ะมันมันพิง delay นะคะลองทำหลายทีแล้วค่ะเปิดเปิดแล้วมัน delay ค่ะ มันมันแบบ delay เลยอะคือคือหมายถึงว่าไม่ใช่ delay สิแบบพูดอะมันเฮ้ยมันข้างบนเยอะอะ
Be darkness.
ออกล่างแตกแล้วเหรอเฮ้ยแล้วคือข้างบนพิงยังต้องก็คือต้องเคลียร์นี่ก่อนนะ
เลนมังกรระวังด้วย
อยากอยากสลับอยู่อยากสลับอยู่แต่มันต้องมาก่อนแล้วเมื่อกี้คือพิงพิงต้องลงไปพิงต้องลงไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แคลรี่ยังเดินไม่ถูกเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพิงมาก่อน
I haven't killed
คือเวลาพิงเปิด
I?
เปิดไอเนี้ยเปิดอ่ะเปิดเลยนะเปิดเปิดไมค์อะค่ะมันทำให้ภาพกับเสียงเวลาเรา stream ขึ้นอะมัน delay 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 ขึ้นหน้า stream ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันแก้ไม่หายอะ เดี๋ยวเดี๋ยวพิงเดี๋ยวพิงจะทำหน้าที่นี่ก่อนนะพิงต้องออกตัดเลือดป่ะวะ ต้องออกไม่เกี่ยวกับเราต้องออกเลยดีวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ออกนี่แล้วกัน ทุกคนอย่างน้อยพิงก็มีสกอร์ที่น่ารักหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เลยเฮ้ยแพนดี้มันออกอย่างนี้ป่ะตัดเลือดป่ะอุ้ยไม่ออกหรอแพนดี้มาแล้วมันเงินเท่าไหร่ก่อน สามพัน อุ้ยเราเรามีน้อยกว่าร้อย เฮ้ยมวนหายเลย
ศัตรูหายไปแล้ว
ไม่รู้อย่างน้อยเราก็ปักเราก็วิ่งหนีได้แล้วกันอย่างน้อยเราก็ปักเราก็หนี ก็คือแพนดี้เขาไม่ออกตัดเลือดแพนดี้ก็นี่นะแพนดี้ก็คือสู้เราไม่ได้ อุ้ยเราควรจะตีป้อมบอกว่ะ อุ้ยแพนดี้
Bring on
แพนดี้อุ้ยหนีก่อนหนีก่อนนะอะไรอีกอะ อย่าอย่าอย่า
Yes, yes!
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่านอ่านคอมเมนต์ที่ที่ย้อนขึ้นไปนะเดี๋ยวพิงตั้งใจ
ดีมาก
เฮ้ยเราเราแบบสับดูก่อนนะ
There be darkness.
คือนี่ก็เขาจะรู้นะว่าพิงแบบพิงตั้งใจมากเลยนะเพราะว่าพิงเฮ้ยอีแพนดี้นี่คือพี่ทำดีฉันเหรอ เฮ้ย เฮ้ยแล้วทำไงอ่ะไม่เป็นไรแบบนี้เราก็ไม่ไงเราก็ดันไงดันทีอุ้ยเฮ้ยเราเราคนเดียวเหรอ
Killed
พิงไปช่วยกันก่อน ก็คืออุ้ยป้อมแกต้องแตกแล้วอะเอาจริงเดี๋ยวพิงต้องมาตีป้อมกลางก่อนนะ อุ้ยก่อนนะช่วยช่วยเพื่อนตีก่อน เดี๋ยวพิงต้องตีป้อมกลางให้เพื่อนให้ได้เลย
ของเราถูกโจมตี
แต่น้อยถ้าจบไปเรามีแบทที่เป็นตีป้อมเราก็ได้มีประโยชน์อุ้ยก่อนนะข้างล่างมา คือพิงไม่รู้จังหวะว่าเราจะทำยังไงอะนอกจากรู้ที่ว่าเราจะต้องดูแลเลนให้ดีแต่จังหวะที่พิงจะเข้าแต่ว่าพิงก็รู้นะว่าเราควรจะไปเอาแบบคือพิงไม่ค่อยรู้จังหวะบอกไม่ถูกอะไม่รู้ต้องควรจะ gank บ้างตัวเนี้ย
ป้อมเลนกลางของเรา
เราควรจะ gank บ้างเนอะพอเราดันป้อมปุ๊บเราก็ควรจะ gank เพื่อนก็เดินไม่ได้อะปุ๊บ สิบสิบอย่ายุ่งกับเราเราแบบอยาก alone แอบก่อน อุ้ยเลเตอร์มาแล้วเหรอ เฮ้ย
Let there be darkness.
อีซูนี่ ก่อนนะเราต้องประกบคู่เราอย่างดีคืออีแพนดี้นี่แหละเราต้องประกบมัน
Super creep ถูกส่งออก
เดี๋ยวพิงข้างบนนี่คือหนักแล้วทำไมดีวะข้างบนอ่ะเดี๋ยวพี่ต้องออกกันเวทอ่ะเนี่ย
เอสุ
เฮ้ยแพนดี้ไปไหนอ่ะ
Towards the darkness.
เราไม่รู้เหมือนกันก็คือดันป้อมแล้วก็คืออย่างน้อยเพื่อนก็ไม่ด่าเราแล้วเราก็คือดูแลป้อมอย่างดีก็ก็เปรี้ยวคือกันแพนดี้มาดิก็อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
This now.
แพนดี้มันก็ไม่ยอมเลยแพนดี้อะไรก่อน ก็มาดิดักมันตรงนี้เลยนี่เป็นอ้าวแพนดี้อุ้ย เราผลักใครวะ เราผลักใครก่อนเราผลักก็ตีป้อมก่อนปะ เฮ้ยเราก็ตีป้อมอยู่เนาะเฮ้ยทำไงดีอ่ะเฮ้ยเราทำไมเนี่ยนี่คือเราถึกมากเลยเหรอ เราตีป้อมเราคือแบบฟิกไปเลยอ่ะ เอออย่างน้อยเราตีป้อมเราเดี๋ยวก่อนเรารวยยังวะเนี่ย ห้าพันสามว่ะ วิตามเงินตามแพนดี้อยู่แต่ขอร้องเงินตามแพนดี้แต่คือได้เปรียบอยู่กับแพนดี้ เพจนี้มีแต่โยนเดี๋ยวอ่านอ่อน ไม่ passive แพนด้าเด้งเลือดครับโอ้เหรอ passive แพนด้าเด้งเลือดเหรออ้าวอีแพนดี้แกตัดเลือดก่อนเดี๋ยวเพื่อนด่าแล้วมาเลยอีอีอีแพนอีแพนดี้แกโดน โอเคไม่เป็นไรมาเราต้องออกกันเวทอันหนึ่งป่ะวะ เดี๋ยวเราค่อยออกเข็มขัดเราออกตัดหรือเราออกไม่หรือเราออกเราออกกันเวทหน่อยไหมซิลเป็นไงบ้างอาการวิซิลก็แรงนะเราออกกันเวทก่อนแล้วกันเนาะ safe safe
Killed in a while.
วิอะไรอะมีเรื่องแล้วตรงเนี้ยก็คืออุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมสายโซ่เรามันถึงให้เดี๋ยวไล่ดิเพื่อนมันมันโลมันเอาเพื่อนเพื่อนเราทำไมอะเราต้องฟาดแล้วเนี่ยจังหวะนี้คือมันโลมันกลับไม่กล้าแล้วเนี่ยดีแบบ เฮ้ยทำไมเรา เฮ้ยเราไหวอยู่ มันกลับมันกลับเพราะว่ามันโลสุดๆเลยมันโลแล้วคือฟาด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 แม่ฟาดฟาดฟาดเฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูก
เฮ้ยเราจะโดนล้านหรือไม่มันก็ตีมันมันมันเคลียร์คลิปอยู่มันเคลียร์คลิปอยู่ จังหวะนี้ก็คือหนึ่งสองหนึ่งสองรัวๆเลย จังหวะนี้ถ้าเกิดว่าโดนล้านก็คือเออเป็นไงล่ะแม่เป็นไงก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเกมทำได้ก่อนเดี๋ยวพิงจะขึ้นไปหาทุกคนเดี๋ยววันนี้รอพิงด้วยนะแป๊บนึงพิงเคลียร์ก่อน เฮ้ยจังหวะนี้เราจะต้องยังไงดีวะอุ้ยก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเราไม่เหมาะกับการเข้าไฟเลยวะ
An enemy has been defeated.
สู้ๆก่อนสู้ๆนะพิงเอ้ยพิงแบบ safe สุดๆเลยจริงๆพิงพยายามแล้วก็ไม่มีคนเล่น offlane นะพิงต้องเล่นทำไงอะพิงพยายามแล้ว พิงเขาไปทำไมวะเดี๋ยวก่อนนะเราอย่างน้อยเราก็ต้องประกบอีแพนดี้ให้มันอยู่หมัดไงก็คือเดี๋ยวเราดันเลนไงเราวางแผนก่อนเมื่อเราเข้า fight ไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเล่น fighter ไม่ค่อยเป็นนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องดันเลนให้อีแพนดี้มันมามันมาเคลียร์เลนไม่ให้อีแพนดี้มันเข้า fight ทุกคนถอยก่อนนี่คือแผนเราแล้วนะต่อให้แพนดี้เข้า fight ป้อมแกก็ต้องแหกเอาอีแพนดี้ก็ตายไปเลยนิกฟังกระดีอยู่นิกจัดการมันมันบังอาจกับอีแพนดี้ นี่แหละเรา เอาไม่หรอ พิงอุ้ยอุ้ยตกใจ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 เฮ้ยทำเราได้ป้าโนโล เฮ้ยมันได้มาอีซิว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 มา เฮ้ยพิงแบบกล้าบวกเลยตรงนั้นนะพิงกล้าบวกเลยนะเนี่ยเราเราเราไหวปะวะ อุ้ยมันต้องการมามันซิวมา
Bring on
ซิวซิวมาใครตีอ่ะ
the shadows.
ซิวมันอยู่ตรงนี้ดึงมันออกมา
ของเราถูกโจมตี
ไม่ถูกอ่ะ
Has been destroyed.
เอ้ยปล่อยตรง
Your team has destroyed a tower.
ฮะไอ้จิวมันนี่ก่อนอุ้ยเอาไปเยอะจังเลยอะเดี๋ยวกดไปเยอะที่ดูเนี่ยทุกคนทุกคนนะโอ้ย เดี๋ยวพี่ว่าพี่ว่าเราต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Destroyed.
เดี๋ยวขีดตรงนึง เดี๋ยวไปพี่เซฟไปยันนะเดี๋ยวตีก่อน พี่ก็ต้องไปพี่ก็ต้องไป
Towards the darkness.
รักนะคะบอกว่ารักเหมือนกันค่ะ รักเหมือนกัน
Yes, yes, yes!
เฮ้ยแบบแบบเบากันหน่อยพี่ที่รักพี่บีทุกคนเฮ้ยมาแล้วบัตรเริ่มมาแล้วบัตรเริ่มมาแล้วว่าอีแพนดี้แพนด้าเนี่ยอย่าไปเกิดมาเลยแพนดี้อย่าไปเกิดมา ทุกคนนะเราควรจะออกละครเลย ใช่ไหมมันมีเวทไงก็คือ ก็คือยังไงนะ มันแพนดี้ไปไหนแล้วอะแพนดี้ไม่กล้ากับเราแล้วจริงๆอุ้ย อุ้ย เอามาดิ เอามาดิบอกพี่ซาต้าเฮ้ยมันก็ปักเลยดิคะก็ถือป้อมสิป้อมก่อนตีป้อมแล้วตีมันด้วยอุ้ยอุ้ยต้องกลับแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยอุ้ยพี่งงมากเลยไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยชักคนไหนเฮ้ย เออ โค้ชเซฟเลยบอกตรง ทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้ อย่าอย่าฝัดนะคะอย่าฝัดนะที่รักข้าอย่าอย่าฝัดข้อความนะคุณพัดอะไรเนี่ยพัชนะหรอพุชนะหรออย่าอย่าฝัดข้อความนะตัวเอง
Killed in a while.
รักรู้แล้วรู้แล้วรักรักเหมือนกันรักเหมือนกันมีทูนะคะแต่อย่าฝัดข้อความนะตัวเองนะ อย่าฝัดนะพี่ไม่อยากแบนนะเออ อย่าฝัดนะที่รัก
Been defeated.
โดนทำโทษนะฝัดข้อความนะถึงเป็นข้อความที่แบบโอเคแต่อย่าฝัดนะ
Towards
อย่าฝัดนะคะที่รักนะขอร้อง
An ally has been defeated.
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวพี่ว่าพิงจะไปดันตรงนี้ให้ทุกคนก่อนนะ everybody คือถอยก่อน นี่พิงจะเอาฟ้าหรือเปล่าเอาเฮ้ยเราเราไม่ได้ใช้ฟ้านี่เราตีฟ้าอาซาต้าฟ้าป่ะเอาซาต้ามีฟ้าเหรอโอเคไม่เป็นไรเอาไปอีกเป็น double แล้วนะ นี่ไงนะที่เอาเป็นคือฟาดไงฟาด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  นี่ที่รักสิบสองวิ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เออก็มาเลยดิซิลนี่คือทอยมาแล้วไงนี่คือทอยมาแล้วไงเออมาดิก็มาดิ อุ้ยก่อนนะมันห้าคนเหรอ อ้าวแวนแวนเจ็บนะบอกก่อนนะนี่คือแวนเวทหรือเปล่าส่องก่อน อ้าวโอ้ยแวนเวทไม่เกิดด้วยนั่นนะตายนะปักตายนะปักตายนะบอกก่อนนะบอกก่อนนะ เคลียร์ creep ก่อนนะจะเอาดาก็คือเคลียร์ creep ก่อนนะแพนด้าอยู่บนนะเนี่ย แพนด้าเราจะสู้แพนด้าได้ไหม อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ยหายเลยหายไป
ศัตรูหายไปแล้ว
I haven't killed in a while, have I?
ทุกคนทุกคนไม่ต้องกลัว ทุกคนไม่ต้องกลัวอย่างน้อยมันก็ต้องเสียวหลังเรื่องเรื่องคีบบ้านมันบ้างคือเพื่อนมันด่าแล้วเนี่ย
โจมตี
ก็มาดิคุณก็มาดิคุณ โตโลโตโลกันบ้านดิ เฮ้ย
Darkness.
อย่างน้อยมันต้องมีตัวหนึ่งออกมากันบ้านจริงๆมันตายสองมันพี่แพนด้าอยู่ นี่จริงๆแล้วเวลามัน late นี่เราเราแบบเฮ้ยจังหวะนี้เราจะต้องทำยังไงกับซิลดิเฮ้ยเราจะฟิกไปใช่ปะเฮ้ยฟิกเหรอดึงมันก็ปักเลยใช่ไหมเฮ้ยมันไม่ยอมให้เราปักอ่ะซิลซิลมาถึงจริงยอมมาซิลซิลอะไรก่อน เออ
Yes, yes!
มา โค้ชจะตั้งใจเล่นเฮ้ยล่างโตโร่มันมาดันเลนแทนนั่นแล้วอะ เฮ้ยโตโร่มา แล้วเดี๋ยวพิงต้องไปรีก่อนนะ รีก่อน
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
Bring on the shadows.
Oh, I haven't killed in a while, have I?
Bloodbath. Onslaught. Your team has destroyed a tower.
Darkness.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Dominating.
เฮ้ยเบากันหน่อยนะกลับมาเคลียร์คลิปแล้วนะ
An enemy has been defeated.
เออ เราแม่งแบบ หน้าที่คือดูแลคลิปเป็นอย่างดีดูแลเลนเป็นอย่างดีนะคือบอกเลยแพนด้า